ทำดี Society วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดเทพลีลาซอยรามคำแหง 39 สาว pingping ที่เรานัดไว้เนี่ยเขาไปอยู่ไหนนะ เราไปถามเขาดีกว่าว่าเห็นสาว pingping ของเราไหม อ้าวนึกว่าป้าที่ไหนมากวาดลานวัดที่แท้ก็สาว pingping ของเรานี่เองที่ล่าสุดเพิ่งจะขึ้นหน้าหนึ่งเรื่องโดนทุบรถเสียทรัพย์ไปกว่า 200,000 ก็เลยอยากจะทำความดีสะเดาะเคราะห์กันสักหน่อย แหมมาคราวนี้สลัดคราบสาวเซ็กซี่ออกสมุดเปลือกเลยนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยจะมาทำความดีอะไรกับทำดี Society ครับ
เมื่อสักครู่นี้ pingping ก็กวาดลานวัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คุณแม่เขาเห็นว่าช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเขาก็อยากให้ pingping ทำบุญหลาย ๆ ทาง ก็เลยอยากทำแบบลงแรงบ้างอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนๆก็ดูถูกไว้ด้วยว่าแบบเออเนี่ย pingping จะทำได้เหรอ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวปิงจะไปถูศาลาวัดส่วนจะเป็นยังไงจะเหงื่อเยอะขนาดไหนตามมาเลยค่ะ
โอ้โห ดูท่าสาว pingping ของเราจะเอาจริงนะเนี่ย เหนื่อยไหมจ๊ะสาว pingping ดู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 เหงื่อออกเต็มตัวเลยยอมแพ้ไหมจ๊ะสาวน้อย
เหงื่อเริ่มหยดลงมาแล้ว
อาจารย์งั้นก็ถูให้เสร็จไวๆนะจ๊ะ ห้ามบ่นด้วย
เย้ทำสำเร็จแล้ววันนี้นะคะ กวาดพื้นศาลาวัดถูพื้นศาลาวัดแล้วก็ขูดน้ำตาเทียนเสร็จหมดแล้ว อย่าดูถูก pingping นะ ก็อยากชวนเพื่อนๆนะคะ มาเหอะมาเยอะๆ มาช่วยกันทำบุญเนาะ
แหมก็เป็นอันว่าสิ้นสุดภารกิจทำดี Society กับสาว pingping แล้วต้องขอปรบมือให้หน่อยเพราะนอกจากจะสวยใสแล้วยังใจบุญอีกตั้งหากนะเนี่ยถ้าว่างเมื่อไหร่เราก็มาเจอกันอีกนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ